สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะผมกับรายการ KTS Review นะครับ ห่างหายไปนานนะผมกับการรีวิวรองเท้านะครับสำหรับสัปดาห์นี้นะครับผมเราก็จะมีรองเท้า 1 คู่มารีวิวให้ดูกันก็เป็น Air Jordan 1 นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นคู่ไหนเนาะก็หลังจาก 2 สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับเรารีวิวพาไปเที่ยวตลาดโรงเกลือนะครับพาไปร้านกาแฟไปดริปกาแฟนะครับสัปดาห์นี้นะครับเราก็กลับมารีวิวรองเท้าให้ดูกันนะจากที่หายไปนานนะครับผมมาสำหรับสัปดาห์นี้นะครับตัวที่ผมจะเอามารีวิวให้ดูกันก็คือตัวนี่ Air Jordan 1 Mid นะครับ Retro Tuxedo นะครับผม มันจะเป็นสีแบบไหนนะครับ แกะให้ดูนะ ก็เปิดกล่องออกมานะฮะมีกระดาษห่อ2ชั้นนะครับ ตัวนี้นะครับผมได้มาจากช็อปญี่ปุ่นนะครับช็อปไนกี้ญี่ปุ่นนะช็อปไนกี้ญี่ปุ่นนะตัวนี้นะนี่นะครับ ก็จะเป็นสีขาวดำนะครับผมนี่เลย นี่อย่างสวยอ่ะผมบอกเลยนะกล่องผมวางไว้นี่แล้วกัน นี่นะครับ ชื่อรุ่นเต็มๆ Air Jordan 1 Mid Retro Tuxedo นะครับ หรือจะเรียกว่า Black White ก็ไม่ผิดนะครับ เพราะว่ามันเป็น colorway สี Black กับ White นะครับผม ตัวนี้นะครับออกมาเมื่อปี 2018 นะครับ ออกมาเมื่อปี 2018 นะ ออกมาในราคาป้ายราคา retail อยู่ที่ 4,200 บาทนั่นเองนะครับ 4,200 บาทนั่นเองนะครับ ราคา resale เดี๋ยวผมจะมาแจ้งอีกทีนะครับ ตอนท้ายคลิปนะดูรีวิวตัวรองเท้ากันไปก่อนนะครับนี่นะ ตรงนี้นะครับตัวสีขาวนะครับผมตัวสีขาวนะ มันจะเป็นหนังนะครับบริเวณสีขาวเนี่ยจะเป็นเหมือนหนังแท้เลยนะหนังอย่างเงี้ยเนี่ยฮะนี่ กดให้ดูเลยอย่างนี้เลยนะครับ นี่ตามด้วย Wing Logo มันก็จะปั๊มลึกแบบนี้นะครับผมเหมือนตัวทั่วๆไปนะ Wing Logo นะส่วนลิ้นนะครับเป็นแอร์สีขาว Jumpman สีขาวนะส่วนป้ายไซส์เนี่ยยังเป็นแบบเก่าอยู่นะปี 2018 นะครับนี่ tag size ยังเป็นแบบเดิมอยู่นะปี 2018 นะครับ swoosh นะครับด้านหลังนะครับสวยงามนะครับผมบอกเลยนะส่วนสีดำนะครับผมมันจะเป็นวัสดุของหนังนูบักนะครับ หนังนูบักคืออะไร หนังนูบักอธิบายยากนะคือมันต้องเคยจับอะ หนังนูบักมันจะเป็นเหมือนหนังนิ่มๆเรียบๆนะครับซึ่งบอกเลยว่าไอ้หนังเนี่ยแม่งทำความสะอาดยากมากนะสีดำนะครับทำความสะอาดยากคือโดนน้ำโดนได้แหละนะครับแต่ว่าถ้าจะเอาไปทำความสะอาดเนี่ยคืออย่าใช้แปรงที่มันแข็งๆอะครับ ขัดแรงๆเนี่ยคือมันจะพังเลยนะต้องใช้แบบแปรงขนนุ่มหรือไม่ก็ใช้แบบผ้าเช็ดเบาๆทำความสะอาดคราบออกนะครับประมาณนั้นเองนะครับเพื่อให้มันคงสภาพสวยงามแบบนี้อยู่นะนี่นะ อันนี้คือผมได้มาใหม่ๆเลยนะดำๆแบบนี้เลยนะครับนี่ ถ้าสภาพสวยๆมันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับนี่ โดนน้ำแล้วต้องรีบเช็ดให้แห้งนะครับหรือใช้ไดร์เป่าให้แห้งไวๆเลยนะครับนี่ ข้างในนะครับก็จะมีดันทรงข้างในมีดันทรงนะครับแล้วก็มีตัว Jumpman ข้างในนี่นะดันทรงผมเอาไว้เนี่ยไม่ได้เอาออกนะครับ อ่ะคู่นี้ผมได้มาเป็นไซส์ 11 US นะ Colorway สีนี้นะครับผมบอกเลยว่าราคา resale อยู่ที่ประมาณ500กว่าเหรียญนะครับตีเป็นเงินไทยก็คูณ30เข้าไป31หรืออะไรเข้าไปนะก็จะเป็นเงินประมาณ12,000ประมาณนี้นะครับ12,000จากราคาป้าย 4,200 บาทที่เอา นะครับแต่คนไทยก็ไม่ค่อยอินกับราคานะเท่าไหร่อันนั้นเป็นราคาซื้อขายทั่วโลกนะ ราคาหมื่นกว่าผมพูดถึงราคาซื้อขายทั่วโลกจากเว็บ StockX นะครับแต่ผมขึ้นให้ดูตรงนี้ ก็อันนั้นก็เป็นราคาซื้อขายทั่วโลกนะแต่ราคาคนไทยมือหนึ่งก็อยู่ที่ประมาณ 7-8 พันอะไรประมาณนี้ก็ว่ากันไปนะครับมือสองก็ 4-5 พันนะครับแล้วแต่ผู้ขายแล้วแต่ไซส์ก็ว่ากันไปนะครับผมนี่นะครับสำหรับสัปดาห์นี้ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับรีวิวตัว Air Jordan 1 Tuxedo นะครับสีขาวดำแต่งตัวง่ายแน่นอนนะครับเข้ากับทุกสไตล์เลยใส่ทำงานแบบใส่กับสูทอะหล่อๆเลยนะผมบอกเลยนะ Jordan 1 Jordan 1เป็นรองเท้าที่ใส่กับสูทแล้วหล่อนะผมบอกนะเพราะว่ามันเหมือนจะเข้ากับกางเกงสแล็กด้วยนะครับก็ฝากกันไว้ด้วยนะครับใครที่อยากครอบครองก็ลองหากันดูตามกลุ่มตามเว็บไซต์นะครับลอง pre-order กันเอานะครับผมสัปดาห์หน้าไม่รู้ว่าจะมารีวิวรองเท้าหรือว่าจะพาไปเที่ยวดียังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับลงคลิปทุกวันจันทร์นะครับผมฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าครับผมสวัสดีครับ